The revolution will be live.
สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม GTA V อ่ะ หลายคนสงสัยว่าลง mod ยังไง นี่เดี๋ยวเราจะสอนวิธีใช้ mod นะครับผม <coughs> ยุสอ่า mod เป็น mod อาไว้เสกรถนะครับผมนะ แล้วก็ทำให้เราบินได้อย่างนี้นะครับผม อ่ะ โอเค นะ เดี๋ยวสอนวิธีใช้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูวิธีลง ก็มันจะมี mod สองตัวนะครับผม เป็น mod Made Executive Trainer กับ mod Menyoo นะครับผม ถ้าเป็น Executive Trainer ให้กด เอฟ สี่ นะครับ อ่า มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้ <coughs> โอเค อ่ะ ให้กดลูกศรเลื่อนลงนะครับผม นี่ อ่า ตรงถ้าเป็นโน้ตบุ๊กจะเป็นตรงเลขสองนะ ตัวเลขลูกศรลงนะครับผม อ่า เห็นไหม ไหน แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ อ่า menyoo นะครับผม เอฟ แปด นี่นะครับ menyoo จะใช้ง่ายกว่า <coughs> อ่ะ เสกรถนะครับ สำหรับลง mod add-on นะครับผม เดี๋ยวจะสอนวิธีลงนะฮะ เดี๋ยว นี่เดี๋ยวใช้เป็นแบบพวกเปิดสูตรอมตะ แล้วก็สูตรตำรวจไม่ไม่ตามจับนะครับผม อ่า โอเค นี่ เดี๋ยวเรามาดูรถกันก่อน อ่า ผมจะเสกรถ mod มาให้ดูนะฮะว่า mod รถมันในนี่ลงได้ อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ยสัตว์บิน โอเค เอช พัน อาร์ อาร์ เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นี่นะฮะ ตัวแรง เบิร์นยางเบิร์นยาง โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่านะครับผม ไป
One hour later.
อ่ะ โอเค สำหรับใครที่ซื้อเกมแทนนะครับผม ก็เข้าไปที่ Steam นะครับผม แล้วก็กดที่ Grand Theft Auto V นะฮะ อ่า กดคุณสมบัตินะครับผม มาที่ไฟล์ในเครื่องครับ เปิดหานะฮะ อันนี้สำหรับใครที่หาไฟล์ไม่เจอนะครับผม อ่า หลายคนก็ถามมาเยอะนะครับ นี่ ในตัวไฟล์ก็จะมีตัว mod กับตัวเกมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทำการถอนติดตั้งเกมนะครับผม อ่า นี่นะครับ ถอนติดตั้ง ปึ๊บ โอเค แค่นี้มันก็จะทำการถอนติดตั้งให้นะ แล้วเราก็ทำการติดตั้งตัวเกมใหม่นะครับผม อ่า ผมก็จะลงที่ได้ดีเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าอินเทอร์เน็ตใครแรงหรือไม่แรงนะครับผม อ่า เต็มที่น่าจะใช้เวลาสามชั่วโมงนะฮะ โอเค เดี๋ยวอีกสามชั่วโมงเรามาเจอกันนะครับผมหลังตัวเกมติดตั้งเสร็จ
One hour later.
อ่ะ ก่อนวิธีที่จะลงเนี่ยก็ต้องดาวน์โหลด Open IV ก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลงนะครับผม โอเค อ่าหลังจากนั้นให้ทำการติดตั้งนะครับผมกด run นะฮะ อ่ากด English นะครับ อ่ากด continue ไปเลย กดอ่ะนี่นะครับตามนี้เลยนะฮะ กด continue ครับไม่ต้องเลือกอะไร กด yes อ่ะทำการปิด anti virus ไปด้วย โอเค อ่ะทำการติดตั้ง install of Open IV has been complete นะครับผมเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ทำการเข้าไปที่ Open IV นะครับเปิด Grand Theft Auto V กด Windows นะฮะมันจะถามหาไฟล์นะว่าไฟล์ของตัวเกมนี้อยู่ที่ไหน อ่ะเราเข้าไปที่ Steam แล้วก็ Steam App Common Gunship อ่ะโอเค กด Continue อ่ะรอมันค้นหาตัวไฟล์เกมก่อนฮะ โอเคเมื่อได้หน้าต่างนี้นะครับให้เปิด Edit Mode นะฮะ นะเลือก เอ เอส ไอ Manager นะครับ โอเคตัวนี้นี่ติดตั้งไปเลยสามตัว กด Yes โอเคเรียบร้อย อ่ะทำการปิดไปมันก็จะสร้างโฟลเดอร์ mod เข้ามาในนี้อัตโนมัตินะฮะ อ่ะเปิดไฟล์ GTA V ขึ้นมา ปุ๊บนี่จะมีตัวนี้ให้กดคลิก Common นะครับอัปเดตนะฮะ Copy ไป อ่ะกดมาเข้าโฟลเดอร์ mod อ่ะ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออ่ะเหลืออีกประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็ไปทำการดาวน์โหลด Script Hook V รอแล้วกันนะครับผม อ่ะ ดาวน์โหลด จะได้ไฟล์ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้รอนะฮะ รอ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรากลับไปที่หน้า Grand Theft Auto V นะ หน้าโฟลเดอร์ ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมา เข้าไปที่ไฟล์ bin อ่า Script Hook V แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ gta v ขึ้นมา ทำการลากลงไปเลย โอเค อ่ะ นะครับ เรียบร้อย Script Hook V แล้วก็ลงเสร็จแล้ว มาที่ Script Hook V DotNet นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ Script Hook V DotNet V สามจุดหนึ่งศูนย์ อ่า ให้กดตัวนี้ไฟล์สิบ โอเค ให้ทำการเปิดโฟลเดอร์โหมดขึ้นมา แล้วก็ลากไปเลยนะครับผม อ่า ยกเว้นไฟล์ res v กับไฟล์ license นะครับ โอเค ปุ๊บ ลงไปเลย เรียบร้อยนะครับผม โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ อ่ะ ให้ทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับผม อ่ะ ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ เขียนคำว่า script นะครับผม S C R I P T S นะครับผม ถ้าเขียนผิดเนี่ยจะไม่ติดนะครับผม อ่า หลังจากนั้นให้ดาวน์โหลดตัว Native ui นะครับ โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผม ให้เปิดโฟลเดอร์มาเลยครับ แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ script ขึ้นมา โอเค นะครับ แล้วก็ทำการวางลงไปเลยนะครับผม ในโฟลเดอร์ script นะฮะ อ่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม อ่ะ H S นะฮะ โอเค ดาวน์โหลดไป ปุ๊บ อ่ะ ก็จะเด้งไฟล์ขึ้นมาตรงนี้นะ แล้วก็เปิดไฟล์ไป อ่ะ เปิดหน้า Grand Theft Auto V ลากไฟล์ไปเลยครับ โอเค อ่า นี่มาถึง Game Forge ครับผม อ่า กดดาวน์โหลด ปุ๊บ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับผม เปิด Open IV โอเค ถ้าเกิดใครเล่นเกมเถื่อนนี่ก็ให้เลือกเป็น Backup นะครับ ส่วนใครเล่นเกมแท้ใน Steam นะฮะ ให้เลือกคำว่า จี ที เอ Common นะครับ V ยี่สิบหก โอเค อ่า ก่อนอื่นที่จะลงเนี่ยก็ต้องเปิด Edit Mode ก่อนนะครับผมนี่ให้กด Yes นะฮะ อ่ะ อย่างนี้ขึ้นมาไม่งั้นเนี่ยไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถทำการลงได้นะ เข้าไปใน Folder Mod อ่า อัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ Data นะ เอ้ย ไม่ใช่ ผิดผิด อ่า อัปเดต อัปเดต .rpf นะครับ common นะฮะ data นะ หาไฟล์คำว่าชื่อเกม for นะครับ อ่า นี่เห็นไหม แล้วก็ทำการลากลงไปเลย ปึ๊บ โอเค มันก็จะขึ้นคำว่า complete นะครับผม อ่ะ ลงเสร็จสิ้นนะครับผม ในนี้ก็ปิดไปเลยครับ ไม่มีอะไรนะฮะ เสร็จแล้ว อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว test mod นะครับผมว่าตัวนี้ติดหรือเปล่านะครับผม เป็น add-on Active Network นะครับผม อ่ะ ก็ทำการดาวน์โหลดไป โอเค กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ add-on นะครับผม ดาวน์โหลดไปด้วยเลยนะครับ มันก็ได้สองโฟลเดอร์นี้มานะครับผม โอเค ทำการเปิดโฟลเดอร์ Game J นะครับ แล้วก็เปิดไฟล์สองไฟล์นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ก็ให้ทำการลบตัว Let me นะครับ ออกไป อ่า โอเค แล้วก็ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ add on ก็เหมือนกันนะครับ ลบตัว let me ออกนะครับผม ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับผม เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา โฟลเดอร์ จี เอ ให้ทำการ copy นะครับ ลงไปลากไปเลยนะครับผม อ่า มันก็จะลากเข้าไปในนี้นะครับ รอสักครู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า โอเคนะครับ ทำการลากไป ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ลากตัวนี้ลงไปด้วย โอเค เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลงมอดนะครับผม
One hour later.
อ่า โอเค เราเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูตัวมอดกันว่าติดหรือเปล่า ให้กด เอฟ สี่ นะ อ่า ติดนะครับผม เดี๋ยว อ่ะ โอเค หายละ ก็ตัวนี้จะเป็น mod Active Ender นะครับผม แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ mod Menyoo นะครับ เดี๋ยวมาใช้ตัวนี้กันก่อนนะครับ อ่า player นะครับผม ตัว player นี่จะเป็น อ่า ตั้งสูตรนะครับผม อ่า ว่า โอเค เราก็ตั้งไป อันนี้จะเป็น Wasted Level นะครับ Setting ก็คือตำรวจจะไม่จับนะครับผม อ่า Pointless นะครับผม แล้วก็ no pointless อ่า helicopter นะครับก็คือว่าจะไม่มีการใช้เฮลิคอปเตอร์นะครับผมในการล่าเรา อันนี้ก็คือ boat นะครับผมก็คือจะไม่มีการใช้เรือนะครับผม อ่า อันนี้ก็หน่วยสวาทนะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กให้หมดเลยนะครับ หน้าต่างเนี่ยมันก็จะมีเยอะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในโหมดของส่วน vehicle นะครับผม นี่นะฮะ อ่า vehicle เวลาจะเสกรถนะฮะ หลายคนนะฮะ สปอร์ตนะฮะ common place set sedan นะครับผม เอ้ยไม่ใช่ซีดาน <laughs> เอส ยู วี นะครับผม คูเป้นะครับผม sport classic sport supercar นะครับ มอเตอร์ไซค์นะ ออฟโรดนะ โอเคเดี๋ยวผมจะไล่ดูรถทีละคัน อ่า นี่นี่มันก็จะขึ้นรูปรถมาให้เลย โอเค อ่า ถัดหน้าถัดไป นะฮะ วิธีการใช้งานนะครับผม ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ย อ่า จะกดเลขแปด แล้วก็เลขสอง เลขหก เลขสี่ ในการเลื่อนลูกศรลงนะครับผม อ่า แป้นพิมพ์ถ้าเป็นพวกโน้ต อ่า คอมพิวเตอร์ก็ใช้แบบเดียวกันนะครับ อ่า เวลาจะกดเอาเรียกรถใช่ไหม ให้กดเลขห้าตรงกลางนะครับ โอเค นี่เราเราก็จะได้รถมาแล้ว โอเค อ่า เราดูในโซน อ่า ในส่วนของนี่ ซุปเปอร์คาร์กันบ้างดีกว่า อ่า นี่นะครับผม ซุปเปอร์คาร์เราสามารถเสกได้กี่คันก็ได้นะ เสกไปเลย นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ โอเค mod ตัวนี้เนี่ย เวลาเราเสกรถแล้วมันจะไม่เด้งไปอยู่ที่รถให้นะครับผม อ่า โอเค เราสามารถแต่งรถแบบเต็มพิกัดได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปร้านแต่งนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค เข้ามาใน Vehicle นะ นี่ modify นะครับผม เราสามารถเลือกกดเต็มนะฮะ เรียบร้อย มันก็จะทำการแต่งให้เราละ เต็มละ ปึ๊บ โอ้โห อย่างแจ่มอะครับพี่น้อง ไปไปดูมอดอีกตัวหนึ่งครับ วิธีการใช้งานก็กด back back ปิด อ่ะ ปิดไปเลย กด เอฟ แปด นะครับ อ่ะ อันนี้คือ mod Menyoo นะครับผมที่ผมพูดไปเมื่อกี้ อ่ะ เราจะมาเปิดสูตรกันดีกว่า เดี๋ยวเลื่อนลงมา ใช้งานแบบเดียวกันนะฮะ อันนี้ อ่ะ อันนี้คือทำให้คนหายนะ ลองหนนะ โอเค เราไม่เอานะ เราจะมาเปิด super run นะฮะ แล้วก็ super jump นะฮะ เป็นการกระโดดสูงนะครับผม อ่า ส่วนโหมด Vehicle นะ ผมใช้แบบเดียวกันเลยนะครับผม นะ โอเค นี่นี่นี่เดี๋ยว อันนี้จะส่วนของ เอฟ บี ไอ ปึ๊บ นี่ mod ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเราเสกรถแล้วมันก็จะเด้งไปหน้ารถเลยนะ โดยที่เราไม่ต้องลงจากรถนะฮะ อ่า มันดี มันดีตรงนี้แหละ mod Menyoo นี่นะฮะ รถตำรวจตอนที่เราหนีตั้งแต่ต้นเรื่อง เปิดวอลเปิดวอลโอเค อุ้ยเงียบ อ่า ตัว mod ก็จะใช้งานประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ถ้าชอบไปดูกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ